สวัสดีครับพ่อพี่น้องมือนี้นะครับสิไปทายงานนะครับอยู่อำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับสิไปทายงานผู้ใดกับไปเล่นน้ำผู้ใด กับฝากติดตามกับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับผมจัดไปครับผมกับหนุ่มร้อยเอ็ดครับแอนดิว โอ้ยแอบทายกันตัวนี้
บ่ได้ดี
โอ้ยไอเจ้าผ้าข่อยมาใส่นี่ขึ้นโอ้ยเบิ่งทางเนี่ย
กูจะมึงมาขา
โอ้ย
โอ้ต้นไม้
ยังไง
ต้นไม้แม่งคือใบสีส้มวะ
โอ้ยต้นไม้เขาอั่นย้อมสีตัวนั้น
รอมันไว้รอมันไว้
เจอเบิ่งทางเนี่ยว่าสมได้เลย
รอมันส่วนไว้รอส่วนมันรอไว้กูจะขามัน
นะ อ๋อมันขับยวนดาวอังคาร โอ้
มึงสิบอกว่าบ้านหมักตุ้มกันดานด้วยเนาะ
ยังกว่า
มึงสิบอกว่าบ้านหมักตุ้มนี่กันดานด้วยเนาะ
โอ้โคตรกันดารเลยโอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาอยู่อำเภออุบลรัตน์นะครับแม่นบ่ไอ้
เออก็คนละ
สิไปบ้านนะครับ ศิลปินท่านหนึ่งนะครับ เจ้าของผลงานเพลง จบกันยังเจ็บนะครับ
เออเจ็บก็ยังจบ
แล้วก็เอียงอีกวันเอียงก็ วันจากเอียงก็
เออว่า
บ่มีวันจากนะครับ ผมผลงานเพลงแล้วก็แก็บฟูดเอียงนี่แหละ
เออเออเฮ็ดจังไหนล่ะบัด
เอาใส่กล่องมาส่งห้องใดไว้แน่เพลงเรา
เออ เออ
ผมกำลังสิไปหาแกนะครับ
เออ
ว่าแกอยู่บ้านบ่ครับ
เออ
ตอนนี้ก็คือมากับพี่เล็กพรรณคมแล้วก็ อาจารย์เปิ้ลนะครับผม
เออกันดานบ่ล่ะ
โคตรกันดารครับผม โอ้ยถนน บ้านนอกกักเทศบาลกับมึงจังเห็ดจักหยังเว้ย หิวเขาวกับพ้องกัน
เออ
อาจารย์เปิ้ลเจ้าคือบ่ซื้อเขาวให้ลูกน้องกินนี่นี่
อันเดี๋ยวไล่สดบอกกันโอ้บ่มีเงินซื้อของวะ
โอ้ไอเล็กไอเล็ก
อืม
ไล่สดกันไล่สด
งานเจ้าได้ซื้อเขาวให้น้องกินนี่นี่
เดี๋ยว
ไล่สดกันได้เหรอ
บ่มีเงินแหม
โอ้ย
ตอนนี้ฮอดใจแล้ว
ตอนนี้อยู่อุบลรัตน์
บนลันบ่
เนี่ย โอ้พี่น้องครับมึงโอ้ยตำมั่วนะครับ ตับปลาเผาครับผมกับเขาครับผมโอ้ยพี่เล็กครับพี่เล็ก
อืม
เพิ่นได้กินข้าวแล้วเพิ่นสบายใจท้องเพิ่นเอ
โอ้ยเปิดเลยเปิด
อืม
อเพิ่นสบายท้องมัน
แวะกินเขาจะเข้าครับ
ยังรถเนาะ
อู้แวะกินเขาจะเข้าพี่น้องอือ
อืม ถ้ามีมีดบางนึงเสียบกันแล้ว
อือหือ
อ่า อ่าวันนี้มาถ่ายงานนะครับ
อืม
ถ่ายงาน
อืม
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันต่อเลย
อืม
คิวง่ายๆเลยมื้อนี้
อืม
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 นี่ครับเพิ่งหนาคนเนี่ยโอ้ตอนนี้ตอนให้
อืม
หิวจนตาตีบเนาะ
อืม
ตอนนี้
โอ้ย โอ้ยบอกไป
เอากูลืมบัตรตัวนี้ไหม
เอา
ถ้ามีแจ่วพริกป่นประกอบนะ
เมียนด้วย
ปลาแซ่บเด้อ
พอเลยบ่เลย
ปลาแซ่บ
กับฟิวบันเฮาน่ะล่ะ
อืม พร้อม
เพียงเล็กพรรณคมบ่ได้เฮ็ดมา
ไปครับ ช่วย เอาละไอ้ไปต่อป่ะนี่
เป็นเห็นผู้สาวเด้เป็นว่าไปซื้อของร้านเฮาแหม
โอ้ยนัว มาครับพี่น้องครับเด็กกับแก้วนะครับพี่น้องนะครับ ไปต่อกันนะครับพี่น้อง ไปต่อบ้านไอ้ตุ่มครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ
เอาคือบอกดี
เอาละครับ ผมตอนนี้นะครับ ผมมาฮอด บ้านของศิลปินหนึ่งท่านนะครับ ผมเราจะไปบุกว่า ท่านหนึ่งครับ ครับผมเราจะไปบุกว่าเขาอยู่ยังไงนะครับผมตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนของเขานะครับดูบรรยากาศนะครับผมโอ้ยหน่อยพูดนะ บรรยากาศนะครับผมบ้านสวนของพี่ตุ่มนะครับ เบิ้งครับเบิ้งครับโอ้ยมีหอด
ตุ่มอะไรนะมึงมาอย่างแอนดิว
เอา ไอ้ตุ่ม
เออ
ก็ยังมาเยี่ยมเจ้านี่เป็นยังไง เอ๊ะ
มึงมาอย่างไงไปอย่างไงนี่
เอากลับมานี่แหละรถน้ำไอ้เปิ้ลนี่แหละ
ไอ้สิงไรออกแล้วบ่
หมดสัญญาหมดสัญญา
ฮะ โอ้เบิดสัญญา
เออ เอาเจ้าบ่คิดสิสวนขึ้นไปบ้านไปอย่างนั้นเลย
เอามาแม่มาแม่
โอ้ยเนาะ
มากับไผแน่นี่
ยังก็
มากับไผ
บักพางนี่สิว่า
มากับไอ้เปิ้ลมากับไอ้เล็ก
บักห้านี่สิว่ากูลวงเงี้ยนเขาเด้นี่
เออเอาคือไปนั่งอยู่หันคือไปเห็นอีหยังนี่อีหยังปองขาวๆคือหยัง
เอาเขาเอาเขาขึ้นมาเชิญขึ้นมาโอ้เขาไม่ได้เห็นว่ะ
บอบอบอ
อีหยังนี่อีหยังนี่
โอ้ยตายแล้ว
บ่อีหยังนี่นี่
อ๋ออันนี้มันตั้งอันนี้อยู่แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา
แม่นดอก แม่นดอก
ไม่เกี่ยวบักห้านี่
อืม
มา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 ขึ้นมากินข้าวกินน้ำ
เออ
ได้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 
เอานะ
บ้านเฮาพี่น้องครับไปเบิ้งครับว่าบ้านเขายุ่งเดครับผม นี่ครับผมเดินไปเลยครับผม
แอนดิวนั่งได้ป่าวะ
นี่เลยครับผม
กิ่งกุลุกกุลุกกุลุก
โอ้โหขึ้นไปนะสะพานนะพี่น้อง
ต้องตอนนั่งนี่ต้องถ่ายวิดีโอไว้ดิเพื่อมีช็อตเด็ดดิ
สะพานนะครับไอ้เล็ก
ฮะ
จะขึ้นมาไว้เถอะ
ก็มาน้ำกัน
เลี้ยงยังนี่ไอ้ตุ่มจะเลี้ยงยังนี่
หอย
หอยยัง
ต้มรอหอย
หอยเชอรี่ เอาไว้เลีย
เอานี่หอยเชอรี่คือหอยยัง
หอยเชอรี่สีทองสามารถไปติดตามได้ที่เพจสบายใจคาเฟ่
เดี๋ยวเอาไม่เอาไม่เอียงก่อน
เรื่องหอยเชอรี่สีทอง สามารถไปติดตามได้ที่เพจสบายใจคาเฟ่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไอ้ฝั่งนี้จะเป็นสีทองหอยสีทองฝั่งนั้นจะเป็นหอยสีชมพู
อืม โอ้คือมีหลายสีนะเนาะ
มันเอาเสียงไว้ในห้องนี่ แห้งหลายหอย
โอ้ย
หลายหลาย
เลี้ยงหอยเลี้ยงยัง
เห็นไอ้เขาเลี้ยงหอยอันไหมหอยขมใหญ่ไหมหน่วยสำคัญไหมคือว่าไปซื้อมาเลี้ยงนะตุ่ม
อืม ไปพี่น้องเฮาต่อ ประหยัดเลยครับเด้อ
ครับแม่พันธุ์ตัวละร้อย
ไป อู้หลังบ้านนี่ก็สว่างสว่างดีเนาะ เอาพี่น้อง
และอันนี้
มาแล้วนี่โอ้ทางหลังบ้านก็คักอ้าวไอ้ตุ้มสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขึ้นไปเบิ้งได้บ่นี่
ขึ้นมาได้อยู่
เอาตี
แต่
ใส่ตัวนี้ มองอยู่มองเสาเพียงเดเออโอ้ยหนอต้นไม้จะขึ้นหนักแล้วเนี่ย
แต่อันนี้โซนนี้เป็นหม่องพ่อกับแม่นอนนะครับอาจสิ
เออ
ธรรมดาบานๆบานๆ
โอ้ดีดีดีไปได้อยู่ดีเถอะเนาะ เอออันนี้ยัง
มาบุกใส่บุกพุ่งกูเลย
ร้านกาแฟบ่นี่
มาบุกใส่บุกพุ่งกูก่อนหมูเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากับบุกก้อนแล้วตอนนี้คือเริ่มทำคอนเทนต์แล้ว
เออทับเราเหรอ
ตัวละพัดแต่บ้างเนี่ย โอ้อันนี้เป็นระเบียงตี
เอออันนี้เป็นโซนทั้งหน้าโซนทั้งหน้า
เดี๋ยวเบิ้งทางนี้ก่อน
ตามสบายยางลงไปเบิ่งก็ได้
มุมสบายตี
อ่ามุมสบาย
โอ้พี่น้อง
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
เออคัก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  อันนี้คือแบบ
แต่กล้องคือดีแท้ ไอโฟน ว้าเฮ็ดเพจแป๊บเดียวได้ใส่
มี
ไอโฟน สิบห้าเลยบ่
สิบห้าจังไงเนี่ยโบแมน
เท่าไหร่
อ่าสิบเอ็ดครึ่ง
สิบเอ็ดนี่งวดที่ส่งเพิ่นบ่
สิบสองครึ่ง
สิบสองเครื่อง
เออสิบสองครึ่งอีกอีกสิบสองปีให้พี่วัด
อ่า เสียเสียเงินสด
อ่าเงินพัน
<laughs>
กับเป็นยังไงเนี่ยขอถามเนี่ย
ครับผม
แรงบันดาลใจลงมาลงมาพี่ลงมาพี่
อ่ามา
เอาพี่อ่ะไอ้
ครับผมอ่าสวัสดีครับ
ถามเนี่ย
สวัสดีครับ ผมตุ่มลายเซอร์นะครับ เป็นเจ้าของบ้านสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ
เออ
ทำไว้เพื่อต้อนรับพี่ๆน้องๆที่มาหานะครับ
อืมอืมอืม
มาเกล็ดมายาม อยากได้บรรยากาศธรรมชาติก็มาตรงนี้ได้นะครับ
อ๋อแรงบันดาลใจจังไดจังไดมาเฮ็ดนี่ไอ้
แรงบันดาลใจบ่ครับรู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ที่เราได้พักผ่อนกายและใจนะครับ
อืม
เพราะว่าคันอยู่ในเมืองมันก็แบบคิดหยังบ่ออก คิดงานบ่ออก รู้สึกว่าอยากต้องการความสงบ
อืมอืมอืม
ความสงบความเรียบง่ายใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาครับบ่ต้องไปวุ่นวายยุ่งยากอิหยังมากมายนะครับ
อืมอืม
ก็เลยเฮ็ดตรงนี้ขึ้นเพื่อที่จะบรรเทา
ก็เฮ็ดเพื่อบรรเทาจิตใจเนาะมีหยังแหน่มีโซนใดแหน่อ้ายโซน
แม่นครับ อู้ถามว่าโซนเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ
อืม นั่ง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 
โซนเนี่ยนั่งได้ แรกๆสิมีแต่ตรงนี้
เออ
ตรงนี้เลยครับ เป็นมุมที่เฮ็ดขึ้นมานั่งเพื่อแบบเอ่อนั่งแล้วเราก็ชม ชมบรรยากาศ
อืม
ถามว่าหม้องที่เฮ็ดนี่คือบ่มีขอบเขตเลยที่เฮ็ดขึ้นมานี่เฮ็ดแบบว่า คิดออกหม้องใดอยากเฮ็ดหม้องใดที่อยู่แล้วสำบายใจ นั่งหม้องใดสบายตัวสบายกายสบายใจ ก็เฮ็ดขึ้นมาอย่างเดียวเลย
อืม
ทีแรกสิมีแค่นี้พอไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องหั้นก็ดีเออก็เฮ็ดขึ้นอีก
อืม
ก็สามารถให้มันใช้สอยในพื้นที่นี้ได้ทุกทุกพื้นที่
ป๊าดเนาะเบิ่งเนี่ยมึงบรรยากาศนี่ยามมื้อคืนนี่แฮ่งสิ
ยามมื้อคืนนี่มืดเด้อยู่นี่
ดีเนาะ ฮะ
ยามมื้อคืนมืด
บ่มีไฟบ่มีหยังติ
<laughs> มีอยู่มีอยู่
ได้ข่าวว่าอั่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเป็นเรือนหอแม่นบ่
บ่เรือนหอไผยัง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 
เฮ็ดไว้เป็นเรือนหอบ่หรือจั่งใด
ยังยังครับยังครับเรือนหอนี่ยังบ่ได้คิดเลยครับ
บ่แม่นหม้องนี้บ่
มันหม้องนี้อีกประมาณห้าสิบไร่เรือนหอ
โอ้โห
<laughs> เรือนหอทางละทางล่างเอาอีกห้าสิบไร่
แต่ว่าตอนนี้เจ้าสาวได้ไป
เจ้าสาวยังบ่ได้ครับ
โสดอยู่
โสดอยู่
โปรโมตเล่นวันนี้
อันรายการหยังนี่ <laughs>
<laughs> รายการตามหารัก
ตามหารัก
แม่น
อ่า
ฝากพี่น้องแหน่อยู่ไส
ตอนนี้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์อยู่อยู่บ้านโคกสูงนะครับ บ้านโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับไผผ่านไปผ่านมาทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็สามารถแวะมาพักผ่อนได้นะครับ
อืม
ตอนที่เปิดนะครับ ตอนที่เปิดอนุญาตให้เข้ามานะครับเพราะว่า
ใกล้เปิดไปนี่
ยังบ่เปิดครับ ยังบ่เปิด
เอา
อันนี้ให้เปิดให้พิเศษให้พี่ๆน้องๆที่เราสนิทคุ้นเคยรู้จักมาก่อนนะเพราะว่ายังบ่แล้วถ้าคนที่เพิ่นตั้งใจมาจั่งซี้เรายังเฮ็ดหยังบ่เสร็จสมบูรณ์
ค่อย เออ
มันสิเป็นการที่แบบว่าคนข้างนอกเฮ้ย เอ้ามาแล้วทำไมไม่เสร็จไม่มีอะไรพร้อมเลยจั่งซี้มันสิเป็น reaction กลับมาที่บ่ดี
อืมอืม
นะครับก็เลยต้อง อันนี้ให้ที่คนรู้จักสนิทนะครับ มาเที่ยวก่อนมาพักผ่อนก่อน
อ่ะบัดนี้เดี๋ยวจังได๋ขออนุญาตเดินชม
ได้ครับได้ครับ
เบาๆหน่อยเด้อครับเด้อ
นะ
อืม
ครับผม
มันปิดยังไง
ปิดตรงนี้เลยครับ กดเดียว
ไอ้กดเหรอไหมมันปวดอ่ะกดทีเดียวมั้
นะครับ ตามสบายตามสบาย
โอ้ยมือนั้นถือขอโทษ
ไอ้เพื่อนจ้า
มึงได้กินปลานิ่นทันทีเลยแหละปลาตะเพียนนู่นนี่หลายแห้ง
เจ้าพ่อเจมันจะว่าทำไฟเนี่ย
แดงกันเลยตัว จำเลยกูเลย ขาดขาดขาด
ปัดลงยี่สิบ
ว่านอนมาโดนนี่นี่ข้าวเดียว ไปเลยรับได้เลย
อืมอีนี่
มาถ่ายงานไม่ใช่ มานอนถูก
เอ้ยมุมนี่รอ แบบนี้เด้อล็อกกันดีนะ เอาไม่ออกมาอีกเนี่ย
เอาลองเลยไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กลองดูลองดู
ตั้มกว่านี้เดี๋ยวบอกไหมอ่ะ เออนี่แหละนี่แหละ
เอาเด้อ เอ็ดดิวออกก่อน
มาได้กินเขาอยู่งานซอยมันก็เป็นยังสี่ป่ะนะ จอยกันพอดีแบบนี้
อ่าโอเค ไอ้ไอ้
อดทนก่อน
เขาเขาพูดในใจบอกว่าคนอย่างคุณเหมาะกับการกินเฟืองมากกว่า
เอาละครับผมพี่น้องหลังจากที่เขากินเอ้ยทางงานนะครับผม ถึงเวลากินเขานะครับผมมื้อนี้มี ช่องยูทูบเบอร์นะครับมาหลายช่องนะครับผม เอาครับเข้าไปเบิ้งว่าช่องเดี๋ยวมาเนี่ยครับ
สำหรับ
อ้าวครับมาแล้วครับผม
ก็ต่อกันไหสำหรับลาบหมูครึ่งตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องเดครับเนี่ย
ผมเอาดีกว่าเอา ไปยังไหนมั่งไหนเนาะเบ้าบิว
เบาดิวครับ
เบ้าดิวเบ้าดิวเบ้าดิว
เบาดิวคนละเอกครับผม
อืมมาดูนี่
เบ้าดิวก็ไล่ เฮ้ยได้ได้
แม่งก็
เบ้าดิวก็ไล่เอ็นว่ะ
แม่งครับผม โอ้ยอยู่ละเอียดอยู่กับช่องช่องหยังนี่
ฮะ
ช่องหยัง
ช่องคลอดครับ
โอ้ย ช่องโด่งดังกำลังโด่งดังเลย
โอ้
ยังก็
สบายใจคาเฟ่ไง
ช่อง
โอ้สบายใจครับเฟน
มาครับมามาเอาเอาเอาสัมผัสช่อง เบาเอ้ยบ่แม่น
อันนี้แก็ปเปอร์พีคนะครับผมสวัสดีครับไอ้แก็ป
เบาเบาเก็บพริกเบาด้วยครับ
โอ้ยแก้วพีกเบาดอนโอ้ย
อ่ามันมันได้มีโอกาสได้มาถ่าย YouTube
กลับกลับกลับ
นะครับแล้วก็มาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำอืมเพราะว่ามาบางทีมันก็มีเขาเกม
โอ้ เออ
มาตากาฬสินธุ์แม่นบ่ครับ
เจ้าของเจ้าแมนแมนครับ
มาตากาฬสินธุ์เนาะ
แมนครับ
อันนั้นแปดแปดแม่นบ่ครับ
ไม่ว่าแมนแมนแมนครับ คือบอกตรงเลยว่ามาเหยียบแผ่นดินนี่เอาเอาก้าวตีนเขามาแผ่นดินเนี่ย
อ่า
ร้อนบ่
บ่มีของกิน
โอ้ย
อีมันบ้าน
ลำบาก
ลำบากครับ
ครับ
มือใหม่เริ่มมาแล้วมือใหม่เริ่มมาแล้ว
มัน หน้าแรงหน้าแรงหน้าแรง
อ่า
อ่ะหมูหมูเกิดทุกหนาครับ
<laughs>
โอ้
อันนี้หมูก็เกิดทุกหนาครับ
ปาดเนาะ
เออ
ว่ามันคุยขี้กระเดียนมั้งแม่ มันไงอลังการเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
กูเริ่มรู้สึกแล้วบ่แม่นบ่ล่ะ โอ้บ่มีเลยนะ
โอ้
ลาบหมูครับพี่น้องไม่ลาบหมูครับ
ตาหมูอยู่กับช่องเอียงกับพี่พี่
อ่ะพริกกระเดือครับ
พี่กระเดือ
ใช่ครับผม
โอ้ยติดตามตลอดติดตามตลอด
ติดตามพี่กระเดือป่ะครับ
โอ้ยติดตามนุกกระดน <laughs> นะครับผม
กูยิงเขาบ่เสียไปเนาะ
โอ้ <laughs> นะครับผมอันนี้ช่องไหนนี่ครับช่องไหนครับ
อันนี้ช่อง สบายใจคาเฟ่ครับผม
สบายดีป่ะบอกเนี่ย
สบายใจสบายใจ
โอ้ยสบายใจป่ะ
โอ้สบายใจ
ครับเอานี่มื้อนี้ลาบหมูแซ่บๆนะครับลาบหมูจากทางสบายใจคาเฟ่นะครับ
อืม
โอ
นี่เป็น้
ย
ลาบหมูจานใหญ่นะครับ
โอ้ย
บาป ตกนรกตกนรก
บาป ขาหมูนี่บ่บาป
เอาเอาเอา
บาปเอาอันอันหมูกูมา
เอาจานเปิ้ลจานเปิ้ลไปไหนจานเปิ้ล
กิน
บักนโยบายก็ปี
แล้วกินแล้วแล้วกินแล้ว
เอาบ่
แล้วกินเราอยู่หลัง
กินเหล้า
บักนโยบายก็
แมม
โอ
ปี้
ยกินเหล้าติเจ้า
แล้วกินแล้ว
จานเปิ้ลจะกินเหล้าติ
บ่ได้กินครับกำลังเบิ่ง้สถานที่ว่าสิอั่นเฮ็ดจังไดต่อให้น้องๆ
โอ ย ครับผมครับก็มื้อนี้ก็มีขวดหนูนะครับพ่อพี่น้อง
อันนี้ช่องยังนี่ช่องไง
อันนี้ช่อง แอน ดิว Channel ครับ
แอนดิว Channel
แม่นครับผมแอนดิวโคโลเอ็ดครับ
เอ็ดดิวเขาเลยเอ็ดบ่
อืม
กับผมพิมพ์เข้าไปเลยครับ เอฟ ซี หลายหลายพี่น้อง
จักคนนะครับ
อ่า สามครับสาม
สามหมื่นดิ
สามคนครับพ่อแม่ข่อยครับ
กูตีสามหมื่นสามพัน
พ่อแม่น้อง
คนเราไอ้สามคนบ่แม่นคนอื่นเนี่ยพ่อกับแม่
พ่อแม่แล้วก็น้องครับสามคนครับตรวจจับไป
อืม พ่อแม่น้อง อืม
โอ้ยลาบหมูนะครับจากพี่กระเดินนะครับผม
นั่นแหละเขาเอิ้นมาธุรกิจครอบครัว
อืมแมนแมน
มีพ่อแม่
เอ๊ะ
น้อง
เห็นคือบัก
พ่อแม่น้อง
เห็นคือบักแก๊บนี่นะธุรกิจครอบครัวเนาะ
อ่า
อ่ะบัดนี้เดี๋ยวปิดคลิปดีกว่าครับพี่น้องครับนี่แหละครับวิถีชีวิตครับผมเดี๋ยวมาพบมาพอกันอ้ายน้องกันนะครับผมสำหรับไอ้ตุ่มลายเซอร์นี่ก็ มาแล้วครับครับครับ
เลี่ยมเลี่ยมไหลเลี่ยมไหล ตุ้มไรเชื่อนี่เลี่ยมไหลอีหลีเด้
อืม อืม
มาหอนมาหอนเฮียนเนี่ยแบบว่าโอ้ไอ้มาเลยครับโอนเงินมาเลยสบายสะดวกผมจัดให้ทุกอย่าง
อืม อืม
พอเอินเงินแล้วเด้อโอ้ยเรียบร้อย
เอาก็ว่าจะปิดคลิปครับ
อืม
โอ้น่า
อืม
อันเขาอันนี้ไหม
กินเลยเนาะ
นั่นปิดแต่น้อย
เขาแบบว่าอันนี้ไหมเฮ้ยแบบว่าคือคือจังเขากีบเมฆเคยเห็นบ่เคยได้ยินคำคมบ่ว่าเข้ากีบเมฆหายไปเลย
โอ้ อืม อืม
หายต่อมเลย
อืม
สบายใจคาเฟ่เด้อ
อยากกินเหล้าวะ
สบายใจครับพี่
กะแบบว่าถ้าไม่อยากเลยนอนหรืองูเขียวเด้ออ
ก็ถ่ายได้
อืม
ย่ามาเด็ดขาด
คือไม่เป็น
อันเขาเอาซื่อๆซะ
โอ้
อืม
มันจะยุ่งยากแสงพวกนี้
อันคำแกเปิดมาป่อนอิ่มบ่แห้งล่ะ
แล้วเราไม่มีแสงจะเอาโลนี่เหรอโลเดียวกัน
อืม แรงซ่อมสูงด้วยครับมองนี่
โอเคครับ ตรงนี้สบายใจคาเฟ่
อืม
มีความสุขทุกท่านครับมาแล้วสบายใจ
อืม
มีความสุขครับบรรยากาศดี
อืม
อืมโอเคครับผมไปปิดเถอะ
เอาละเออโอ้ยพี่น้องครับพบกันไหมครับแอนดิวคนละเอ็ดขอบคุณครับ ดังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพลากจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงามกลางป่าซีเมนต์เมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้องจากจร ดังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนาปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพากจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงามกลางป่าซีเมนต์เมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้องจากจ รย้อนความจนบังคับเลยได้ จำต้องจากจร